สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะน้ำก็จะมาขาย แอล พี เอส กันก็มีหลายราคาเลยนะคะ ราคาก็ไม่แพงมากนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ แล้วนะคะสำหรับ คลิปนี้นะคะ ก็ถ้าล็อตนี้ขายหมดแล้วน้ำก็จะเอามาขายเพิ่มเรื่อยๆนะคะ คือเริ่มโละของเก่าแล้วค่ะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวจะรับของใหม่มาขายเพิ่มด้วยนะคะ ช่วงนี้ช็อตค่ะ โอเค อย่าลืมอุดหนุนกันด้วยล่ะ ไอ ดี อยู่ใต้ description box นะคะ โอเค Bye.